ไอ้นัท ถ้าสุดยอดมันรู้ว่าแฟนคลับของมันนะอะไรอาวรมันขนาดนี้นะ มันคงอยากเลิกแต่งไปเลยแหละ
อ๋อแต่สุดยอดมันไม่ได้อยากแต่งตั้งแต่แรกอยู่แล้วนี่หว่า
เออว่ะ เก็บภาพไป เองเข้าแคบๆหน่อยเว้ยตรงช่วงตามันจะมีรอยน้ำตาออกมา
โอเค เก็บหมดเก็บหมด
นี่เนี่ยปากแบะหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ยิ่ง ก็นี่ผมกำลังถ่ายอยู่นี่ไงพี่ภาพความทุกข์ทรมานแบบที่พี่อยากได้ไงครับ
เขาบีบเลย
เนี่ย
ครับพี่ยิ่งสักครู่ครับพี่ใจเย็นดิ
อะไรก็ผมก็ถ่ายตามสั่งอยู่นี่ไงพี่
ใครสั่งยะ
อุ้ย
นี่อะไรถ่ายอะไรโซเหม่งหรือโซหมดหรือโซโหมดอะไรของแกเนี่ยฮะ แล้วดูถ่ายภาพแต่ละนาง ไม่ได้สร้างสรรค์เลยโน่นโน่นโน่นไปดักนู่นสิเจ้าสาวเขากำลังจะออกมาทางนู้นไปสิจ๊ะ
คือ ไปก็ไปไว้นัด
จะให้ฉันใช้ยาฉีดหรือยาพ่นไล่พวกแกฮะ
ไม่ลืมอะไรนะแก ไม่รู้ ไม่ลืมหรอกมั้ง
เอ้า คุณก้อย มาด้วยครับ
ฉันมาเป็นเพื่อนยายวุ้นทำข่าวน่ะ
ไปคุยกับเขาทำไมก้อยเพื่อนเขาอ่ะหักอกเพื่อนเราด้วย ต่อไปนี้พวกนายกับพวกฉันต่างคนต่างอยู่แยกทางกันเดินไปเลย
เอ้า
โห คุณวุ้น คุณจะแค้นฝังหุ่นอะไรกันนักหนาครับเนี่ย นี่ที่สุดยอดมันทำเนี่ยพวกเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยนะครับ
ก็ไม่รู้แหละเพื่อนกันอ่ะมันก็ต้องมีเชื้อชั่วเหมือนกันนั่นแหละ
โอ้
ไปหาอะไรกินไม่ใช่เหรอรีบไป
ไอ้วุ้นนี่ ปากมันไม่ดีมากๆเลยนะ
ไป
นี่จะไม่ใช่ผู้หญิงนะผมทุ่มในกล้องเลยเนี่ย
ไป
เป็นไงสะใจไหมโดนจัดหนักเข้าไปเลยสมน้ำหน้า
พี่
ว่าแล้วเองสองคนไม่รู้หรอกไอ้เรื่องของความรักเนี่ย ตั้งใจมุ่งมั่นทำงานเพื่อบริษัทเพื่อเรตติ้งของรายการเรามันจะดีกว่ามั้งลุง
เรตติ้ง
นี่เรตติ้งอีกแล้วเหรอครับพี่ยิ่ง
ถือกล้องมาทำไมไม่เอาเรตติ้ง
เอางี้ดีกว่าพี่อยู่กับเรตติ้งของพี่ไปเลยอ่ะเนี่ยเรตติ้งของพี่ผมอ่ะไปหาอะไรกินก่อนแล้วกัน
เฮ้ยคิดดูดีๆงานสร้างคนนะเว้ย
แล้วแต่พี่แล้ว
คนสร้างงาน
ไปเลยนะไปเลยนะไปเลยนะ ป้าฉันถามป้าจริงเหรอป้าทำของอะไรใส่พี่ยอดฮะฉันจะได้เอาอาจารย์มาแก้ ใช่ไร้สาระเกะกะออกไปให้หมดเลย ตายแล้วนี่เอาพวงหรีดมาได้ยังไงเนี่ยฮะใครเอามา
พวกเราไปเองอะเอาไปให้ลูกสาวป้าไง
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ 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 โอ้โห มากันเยอะเลยนะคะ โอ้โห ดูสิคะทำหน้าตกตะลึงกันใหญ่เลย พอลี่สวยใช่ไหมคะวันนี้
อีมดอีปลวกอีมอดอีแมลงพวกแกต้องเจอฉัน ปล่อยนะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่ เพอร์รี่มีความสุขที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วก็เป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเพอร์รี่เลยนะคะ <laughs> เพอร์รี่มีความสุขจริงๆนะคะดูจากหน้าเพอร์รี่สิคะยิ้มแป้นเลย <laughs> มีความสุขค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณสำหรับของขวัญทุกชิ้น ดอกไม้ทุกช่อนะคะ สวยอลังมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าอลังมากๆ เหมาะกับเพอร์รี่มากๆเลยค่ะ เหมาะกับแบบผู้หญิงสวยๆอย่างเพอร์รี่
จะบ้ากันแล้วนี่มันงานมงคลนะยะไม่ใช่งานศพฮะเขากำลังมีความสุขกันแกเอาพวงหรีดมาให้เนี่ยเอามาทำไมเอามาให้ฉันนี่เลย
เฮ้ยเจ้าทำไมป้าฮะอีกไม่กี่วันก็นับถอยหลังได้ของพวงตัวเองแล้ว
ใช่เลยปากเสียนี่ฟังไว้นี่ยะชะม้อย never die ฉันจะเอาส่งให้แกนั่นแหละ ไปอยู่กับเจ้าของที่แท้จริงของแกเถอะ
รักดอกไม้มากเลยค่ะเพอร์รี่รัก นี่
อีกอย่างพวกปวกแตกลัง
ใครส่งมงกุฎดอกไม้เพอร์รี่คะอ่ะมันใหญ่ไปหรือเปล่ามันใหญ่เกินพุงเพอร์รี่ไปมันใหญ่ไปนะคะ อะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่มงกุฎดอกไม้นี่คะนี่มันไม่ใช่สายเพอร์รี่นะ
กลัวตะลึงความงามของเจ้าสาวกันอยู่
มันใหญ่ขนาดนี้
ลูกค่ะลูก มันมาอยู่นี่ได้ยังไงอ่ะคุณแม่ว่าคุณแม่เหวี่ยงทิ้งไปแล้วนี่นา
คุณแม่เหวี่ยงทิ้งมาหาเพอร์รี่ไงคะ
อ๋อมันไม่ไรไม่ไรอย่าตกใจตั้งสติดีๆ เอาคิดว่าเรากำลังจะมุดออกจากห่วงยางนะคะลูกค้าอ่ะคุณแม่ถือให้นะ1 2 3ดำผุดลงไปฮุบ ยิ้มสิคะยิ้ม ค่ะค่ะอ๋อแฟนคลับชาวกรีกค่ะ คือว่าเขาเข้าใจผิดไงตอนแรกมันนึกว่าเป็นช่อมะกอกอุ้ยอย่าเข้าใกล้ขนาดนั้นเดี๋ยวหน้าคุณแม่ใหญ่แล้วก็คงทำไม่ถูกไงมันเลยกลายเป็น พวงรีด <laughs> ยิ้มลูกค่ะไม่เอาไม่ทำหน้าตุ๋ยค่ะไม่ทำหน้าตุ๋ยยิ้มค่ะ
คุณแม่จะให้เพอร์รี่ยิ้มได้ยังไงคะ เจ้าบ่าวเพอร์รี่หายไปไหนก็ไม่รู้
ฮะไอ้สุดยอดยังไม่มาอีกเหรอ สงสัยเป็นเพราะว่า ยาหยีแน่เลยยาหยีล็อกตัวเอาไว้แน่เลย ยิ้ม ยิ้มยิ้ม สอง
ยางมาแตกอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ คนรีบๆอยู่
สงสัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงไม่อยากให้ผมไปงานแต่งงานแล้วมั้ง ทำไมอะหยี ถึงขั้นนี้แล้วคุณยังอยากให้ผมไปงานแต่งงานอีกเหรอ
ไม่ช่วยก็หลบไปเลย
ทำไมอะหยี คุณอยากให้ผมออกไปจากชีวิตคุณนักหรือไงฮะผมไม่ได้อยากแต่งงาน นอกจากเพอร์ลี่แล้วอ่ะมีใครบ้างที่อยากให้งานแต่งงานนี้เกิดขึ้นน่ะ คุณเห็นไหม ว่ามันมีอุปสรรคตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวินาทีสุดท้ายอ่ะ คุณยังอยากจะให้ผมไปงานแต่งงานนี้อีกเหรอ
พอ พอได้แล้ว นี่นายคิดว่าถ้านายไปงานแต่งงานไม่ทันแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะจบเหรอ ผู้ชายที่ฉันรักเนี่ย ไม่ใช่คนที่น่าสมเพช หลอกตัวเองแล้วก็หนีปัญหาแบบนี้หรอกนะ
เสียใจที่สุดที่ตัดสินใจ ปล่อยเธอไป ทั้งที่ไม่ ต้องการ ทั้งที่ฝืนใจ หัวใจฉันสั่งให้ยอมรับความจริงจบวันนี้ดีกว่าฝืนทำทุกสิ่ง ที่สุดท้ายจริงๆก็ต้อง ปวดใจ
ทำไงดีอะ
ลูกคะ
ฮะ
โทรหาเจ้าบ่าวซิว่ามันหายศีรษะไปไหนอะ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไงมีคนรับสายไหม นี่ตกลงมันยังมีชีวิตอยู่ไหมฮะไอ้สุดยอดเนี่ย
พี่ยอดไม่รับโทรศัพท์ค่ะคุณแม่ทำไงดีอะ
อุ้ยตายแล้ว อุ้ยจะทำยังไงดีอะถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวไม่มางาน
โอ๊ยคุณแม่อย่าพูดอย่างนี้สิคะคุณแม่ไม่เอาอะไม่งั้นเราเพอร์ลี่จะแต่งงานกับใครแล้วคะคุณแม่ โอ๊ยทำไมพี่ยอดทำกับเพอร์ลี่แบบนี้อะคะ แล้วเพอร์ลี่จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนเพอร์ลี่จะมองหน้าใครได้อะคุณแม่คุณดูสิคะเจ้าบ่าวหนีงานแต่งงานไม่มางานแต่งอะค่ะ
โอ้ ลูกอย่าพูดนะจะเป็นลมโอ้ย เบาๆ
ขอโทษนะครับ แล้วก่อนหน้านี้ตกลงกันไว้ว่าอย่างไงครับ ตามปกติเจ้ายอดลูกชายผมไม่ใช่คนเหลวไหล
อ๋อเหรอคะคุณเท่งอ๋อไม่เหลวไหลนะคะ
ครับ ไม่
ก็หายเข้ากลีบเมฆอย่างนี้เรียกว่าไม่เหลวไหลเหรอคะ เอ๊ะ หรือว่าคุณสมรู้ร่วมคิดกับลูกชายพากันเบี้ยวงานแต่งงานลูกฉัน
จะหายเข้ากลีบอะไรผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยสักกลีบ
คุณจะบอกว่าไม่รู้ได้ยังไงคุณเป็นพ่อไม่ใช่เหรอคะพ่อลูกกันน่ะลูกอยู่ที่ไหนลูกทำอะไรคุณต้องรู้
ก็ ที่เวลาลูกสาวคุณไปมีอะไรกับลูกชายผม ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คุณเท่งคะ ถ้าว่าลูกคุณไม่ใช่งานแต่งลูกฉันนะฉันจะฟ้องลูกคุณฟ้องฟ้องฟ้องหมดทุกศาลเลยฟ้องเรียกค่าเสียหายเรียกค่าเลี้ยงดูเรียกค่าทำขวัญแล้วมันมีค่าอะไรอีกไม่รู้ฉันจะฟ้องให้หมด
อ๋ออีกค่าหนึ่งครับ
ค่าอะไรคะ
ค่าของคนครับ ดูคุณไม่ค่อยจะมีกัน
เอาละครับเอาละครับผมว่าคงไม่ต้องมีใครฟ้องใครแล้วครับ เดี๋ยวเจ๊ยอดกำลังมาแล้วครับ
จริงเหรอคะแล้วพี่ยอดไปไหนคะ อย่าบอกนะคะ คงไม่ใช่บ้านนางยาหยีใช่ไหมคะ
คือเผอิญว่าใช่นะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง น้องยาหยีเขากำลังพาคุณสุดยอดมาค่ะ
พี่ยอดทำไมทำแบบนี้อะดูสิคะจนวินาทีสุดท้ายก็ยังอยู่บ้านนางยาหยีอะทำไมคะนางยาหยีมันมีอะไรดีอะทำไมพี่ยอดถึงหลงมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนี้ติดใจอะไรนักหนาไม่เข้าใจเลยอะคุณแม่
ก็ลองถามพี่สาวมันดูสิ ก็พี่สาวนี่เองก็ไปแย่งสามีคนอื่นมาจนกระทั่งเขาเมียต้องฟ้องหย่าเลยนะหย่าเพราะมีชู้ไงโอ้ยพี่สาวกับน้องสาวก็คงจะเหมือนเหมือนกัน same same
จริงเหรอคะ
พวกมี
ใช่ค่ะมันก็ same same กันนั่นแหละ เพียงแต่ว่าหมัดฉันน่ะหนักกว่าน้องสาวฉันหลายเท่ามากนะ ไม่อยากย้ายไปแต่งกันที่โรงพยาบาล หยุดปากเสียสักที
เราจะย้ายไปที่โรงพยาบาลนะลูก
ไม่ค่ะที่นี่แอร์เย็นแล้วค่ะ
หัวใจฉันสั่งให้ยอมรับความ
สวมแหวนให้แก่กันครับ
ดีกว่าฝืนทำ